คนที่ควบคุมปฏิกรณ์ก็เลยสอบถามว่าหลวงพ่อทำไมเข้ามาได้ ทำไมไม่มีปฏิกิริยาทำไมรังสีทำอะไรหลวงพ่อไม่ได้ สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel แล้วก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามช่องอุ๊ชิตับ Channel วันนี้อุ๊ชิตับ Channel ก็มีเรื่องราวจะมาเล่าสู่กันฟังครับ ก็เป็นเรื่องเล่าของทองคำดำครับที่ผมได้ฟังจาก ท่านผู้เฒ่าได้เล่าให้ฟังครับการละครั้งหนึ่งท่านผู้เฒ่าตอนที่ท่าน ยังอายุหนุ่มๆหน่อยท่านก็มีอาชีพทำไร่ทำสวน หลักๆก็คือแถวบ้านท่านนี่ จะปลูกพวก มันสำปะหลังปลูกพวกอ้อยแล้วก็เป็นพืชไร่ ก็ท่านเป็นคนปฏิบัติชอบปฏิบัติธรรม ท่านชอบปฏิบัติธรรมเนาะพี่น้อง ก็ ไม่ว่าจะเป็น วัด ทำบุญท่านจะชอบทำบุญ แล้วก็ คล้ายๆว่าแบบ ยังไงอะท่านก็จะมีแบบญาณพิเศษก็คือสามารถ ระลึกถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็น เทวดาหรือเกจิอาจารย์พระอะไรประมาณนี้ครับท่านจะมีญาณพิเศษ ก็ท่านผู้เฒ่าได้เล่าให้ฟังว่า ก่อนที่ท่านผู้เฒ่าจะรู้จักคำว่าทองคำดำ มันก็จะมีที่มาแบบนี้พี่น้อง ตามที่ท่านผู้เฒ่าเล่าให้ผมฟังนั้นท่านผู้เฒ่าได้นอนเนาะ ก็หลังจากที่จะมาจากไร่จากสวน ดูแลไร่สวนเสร็จก็ มานอนที่บ้าน ก็ เป็นช่วงเวลา ค่ำเนาะกลางคืน ก็ท่านผู้เฒ่าได้นอนแล้วก็ได้เข้าฝัน เข้าฝัน ว่า มีเกจิพระองค์นี้ ชอบเดินธุดงค์อยู่ตามถ้ำตามวัดตามอยู่ตามถ้ำตามป่าชอบเดินธุดงค์ ท่าน หลวงพ่อได้เข้าฝันแล้วก็หลวงพ่อก็มาบอกเรื่องราวของทองคำดำให้ ท่านผู้เฒ่าได้ฟัง ก็ ท่านผู้เฒ่า นั่งสมาธิ เดินธุดงค์เสร็จเดินธุดงค์ไปอยู่ตามป่าลึกตามเขา แล้วก็นั่งญาณนั่งสมาธิ รำลึกเพียรภาวนา แต่ร่างของท่านนี่ยังอยู่ที่เดิมก็คืออยู่ในถ้ำ ที่ท่านเดินธุดงค์แต่ว่าตัววิญญาณของท่านก็คือเรียกว่ากายทิพย์ นี่ล่องลอยไปอีกที่หนึ่งส่วนที่นี้ ไม่ใช่ที่ประเทศไทยแต่เป็นที่แห่งหนึ่ง ที่ ต่างประเทศ เป็นประเทศเพื่อนบ้านเรานี่เองพี่น้องเป็นประเทศญี่ปุ่น เป็นประเทศญี่ปุ่นท่านถอดจิตท่าน ถอดเอากายทิพย์ของท่านนี่ ไปโผล่ที่ญี่ปุ่นซึ่งประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ เจริญรุ่งเรืองไปด้วยเทคโนโลยี ซึ่ง ท่านได้ไปโผล่ที่ แหล่งผลิตไฟฟ้าแห่งหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นก็คือ เป็นการผลิตไฟฟ้าจากเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์นี้เองพี่น้อง เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ซึ่งท่านถอดกายทิพย์ไป เคว้งคว้างลอยล่องลอยไปแล้วก็ไปโผล่ที่ ข้างเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ซึ่งตอนนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ คนที่ดูแลเตาปฏิกรณ์เขาก็จะมีชุดป้องกันรังสี ชุดป้องกันรังสีเนาะ รังสีของนิวเคลียร์เพราะว่ามันมีอันตรายต่อร่างกายท่านก็ได้ถอดรูปถอดร่างแล้วก็ คนในนั้นก็เห็นได้เห็นท่านแล้วก็ ต่างตระหนกตกใจ อันนี้เป็นเรื่องเล่าจริงๆครับที่ท่านผู้เฒ่าเล่าให้ผมฟัง ผมก็วันนี้ก็เลยอยากจะมาสืบทอด เล่าประวัติของทองคำดำของท่านผู้เฒ่าว่ามีที่มาที่ไปยังไง ผมเล่าถึงตอนที่ <coughs> พระได้ถอดรูปออกมาแล้วถอดกายทิพย์ ให้เจ้าหน้าที่คนข้างในนั้นนะเห็น ออกมา สิ่งที่ คนในนั้นเห็นแล้วก็ตกใจอย่างมาก เพราะว่าท่านมาในรูปของ พระ ไม่มีอะไรเลยมีแค่สบงจีวร สีเหลือง แล้วก็ ทาง เจ้าหน้าที่ ได้ มาพูดคุยกับพระองค์ มาพูดคุยกับองค์ท่านว่า กับ หลวงพ่อว่า หลวงพ่อมาได้ยังไงหลวงพ่อบอกว่า หลวงพ่อนั่งสมาธิ ซึ่งหลวงพ่อถอดจิตมา อยากให้จิตมันล่องลอยอยากให้จิตมันนำพามาดลมา ซึ่งตอนนั้นก็มาโผล่ที่ข้างเตาปฏิกรณ์ซึ่งเตาปฏิกรณ์ก็มีรังสี ผู้คนไม่สามารถที่จะเข้าใกล้ได้ถ้าไม่มีชุดกันรังสี แต่ หลวงพ่อสามารถที่จะเข้าไปได้ คนที่ควบคุมปฏิกรณ์ก็เลยสอบถามว่าหลวงพ่อทำไมเข้ามาได้ ทำไมไม่มีปฏิกิริยาทำไมรังสีทำอะไรหลวงพ่อไม่ได้ หลวงพ่อก็ไม่ทราบเหมือนกัน จนกระทั่ง คนที่ดูแลควบคุมเตาปฏิกรณ์เนี่ยพี่น้อง ได้เหลือบไปเห็น เป็น สร้อยคอชิ้นเล็กๆชิ้นไม่ใหญ่ชิ้นประมาณ เล็กๆเหมือน เราห้อยพระแต่ว่าไม่ใช่พระ ก็จะเป็นก้อนหินก้อนดำๆก้อนหนึ่ง ก้อนหินก้อนดำๆก้อนหนึ่ง ซึ่ง ทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเตาปฏิกรณ์เนี่ยก็เลยถามหลวงพ่อหลวงพ่อได้ก้อนหินก้อนนี้มาได้อย่างไร หลวงพ่อก็บอกว่า ตนเองตนน่ะ ชอบเดินธุดงค์แล้วก็ ไปจำศีลภาวนาในป่าในถ้ำ ก็เห็นก้อนหินก้อนนี้ มัน รู้สึกว่ามันมีพลัง ก็เลยนำมาถัก โดยใช้เชือกใช้เถาวัลย์เอาเปลือกไม้อะพี่น้องเอาเปลือกไม้เอาเปลือกเถาวัลย์น่ะ รูดเอาแต่เปลือกมาแล้วก็มาฟ่อนเป็นเชือกแล้วก็มาถักแล้วก็ห้อยของคอเพราะว่าหลวงพ่อบอกว่ารู้สึกว่าได้จับได้ต้องชิ้นนี้แล้วสิ่งนี้แล้วมันทำให้แบบเหมือนมีพลังเหมือนมีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปราศจากสิ่งรังควานหลวงพ่อก็เลยห้อยคอมาตลอด ทีนี้ ท่านเจ้าหน้าที่ก็ได้ถามหลวงพ่อก็ได้ตอบไปตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็บอกว่า แร่ที่หลวงพ่อห้อยคอนี้ มันมี เรียกว่า มันมีคุณสมบัติพิเศษ มันเป็น แร่ที่สามารถกันรังสีของนิวเคลียร์ได้ ซึ่งเขาเรียกว่าทองคำดำ คุณสมบัติของทองคำดำที่ ตามเรื่องเล่าที่ท่านผู้เฒ่าเล่าบอกผมนะ จะมีคุณสมบัติ จะมีรังสีอะไรก็แล้วแต่พี่น้องรังสีที่เข้ามาใกล้ก้อนหินก้อนนั้น ก็จะมีก้อนหินก้อนนั้นก็จะเรียกว่าจะมีปฏิกิริยาผลักรังสีนั้นออกไปอย่างเช่นรังสีนิวเคลียร์ ถ้าคนอยู่ในรังสีนิวเคลียร์ยังไงก็เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตแต่นี้หลวงพ่อมีแร่ทองคำดำ ก้อนนี้ก็เลยรังสีไม่สามารถที่จะทำร้าย หลวงพ่อได้ ก็เลยเจ้าหน้าที่ที่ดูแลใน สถานที่นิวเคลียร์แห่งนั้นก็ต่างพากัน เคารพและก็บูชาหลวงพ่อว่าโอ้หลวงพ่อสิ่งนี้มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก้อนหินก้อนนี้มันเป็นก้อนหินที่หายากแล้วก็แม้แต่ คนที่ทำงานใน โรงไฟฟ้าปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ยังพากันเสาะแสวงหาเพื่อที่จะเอามาป้องกันตัวเพราะว่าสิ่งนี้สามารถที่จะ ผลักรังสีสามารถที่จะป้องกันรังสี ทุกๆรังสี ที่มาทำร้ายตัวเราได้อันนี้เป็นเรื่องเล่าครับที่ ท่านผู้เฒ่าเล่าให้ผมฟัง แล้วก็ท่านผู้เฒ่าก็ได้เล่าต่อว่าหลังจากที่ หลวงพ่อได้คุยได้สนทนากับ เจ้าหน้าที่ที่อยู่ใน โรงเตาโรงปฏิกรณ์นิวเคลียร์นั้นเสร็จก็ได้ถอดจิตแล้วก็ เข้ามา ร่างตนที่อยู่ที่ บำเพ็ญ เรียกว่านั่งสมาธิอยู่ก็ถอดเข้ามา แล้วก็หลวงพ่อก็ได้เล่า ให้ฟังเล่าให้ท่านผู้เฒ่าฟัง ท่านผู้เฒ่าก็คือเล่าอันนี้มันไม่ใช่ว่าไปเจอหลวงพ่อแล้วเล่านะครับ เป็นการนิมิตในฝันทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นเรื่องเล่าของ ทองคำดำ แล้วก็หลวงพ่อก็ได้พูดคุยกับท่านผู้เฒ่าว่านี่ ทองคำดำ มันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือทองคำดำมันมีคุณสมบัติพิเศษคือมันป้องกันรังสีได้ป้องกันรังสีอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเลวร้ายอะไรที่ใกล้ตัวเราทองคำดำนี้สามารถที่จะผลักออกไปได้ สิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายไม่ว่าจะเป็นภูตผีปีศาจอะไรก็แล้วแต่ทองคำดำนี้สามารถที่จะผลัก สิ่งชั่วร้ายเหล่านั้นออกจากคนที่ครอบครองทองคำดำนี้ได้ หลังจากนั้นก็ ท่านผู้เฒ่าได้สนทนากับหลวงพ่อเสร็จแล้วก็ ตื่น ตื่นแล้วก็เอ๊ะวันนี้ฉันทำไมฉันฝัน ผิดปกติ ฝันเห็นมีพระฝันเห็นหินแปลก เรียกว่าหินทองคำดำ ก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะครับพี่น้องก็รุ่งขึ้นเช้า ท่านผู้เฒ่าก็ เข้าไร่เข้าสวนปกติไปไถสวนมันสำปะหลัง ซึ่งไถสวนในวันนั้น ก็ ดันไป พานไถเป็นพานไถดันไปครูดกับหินก้อนหนึ่ง หินก้อนหนึ่งมาปุ๊บ ปกติก็เวลาไถไร่ไถสวนก็จะไถไปเรื่อยๆแต่วันนั้นใบพานมันไปครูดกับหินมันก็จะมีเสียงระหว่าง พานใบพานมันไปกระทบกับหินเสียงมันดังมาก ก็โดยที่ความเอะใจท่านผู้เฒ่านึกว่าใบพาน รถไถของตัวเองอ่ะ มันแตกมันหักก็เลยลงไปดู ปรากฏว่า มีหินก้อนหนึ่ง ที่ใบผานมันครูดขึ้นมาจากดินเป็นสีดำ ซึ่งหน้าตาไม่เหมือนกับหินทั่วไปในละแวกแถวนั้น ท่านผู้เฒ่าก็เลยได้หยิบ เอากลับมาบ้านด้วย ก็เลยมานั่งคิดว่าเอ๊ะสงสัยเมื่อคืนที่ฝันคงเป็นนิมิตหมาย ทองคำดำ ที่หลวงพ่อได้บอกหรือเปล่าก็เลยเอามา ด้วยความสงสัย ก็เลยมาถึงบ้าน เนาะพี่น้องด้วยความสงสัย มาถึงบ้านก็เอาค้อนทุบในส่วนที่เป็นขอบของหินก้อนนั้นทุบแล้วก็ไปเผา ด้วยแก๊สออกซิเจนที่มีความร้อนสูงกลับว่ามันละลาย ละลายแล้วไปรวมตัวกันเป็นก้อนเป็นผลึกสีดำเงาวับ เงาเหมือนพลอยเหมือนพลอยดำเหมือนอะไรคือมันสวยกว่าเป็นก้อนหินซะอีก พอโดนความร้อนไปแล้วท่านผู้เฒ่าก็เลยคิดว่าอ๋อสงสัยโดนนิมิตฝันเมื่อคืนน่าจะเป็นทองคำดำท่านผู้เฒ่าก็เลยเก็บก้อนหินนั้นมา ไม่ต่ำกว่า 30-40 ปีแล้ว ก็เลยได้มาเล่าแล้วก็บอกประวัติทองคำดำของผมผมก็เลยได้หยิบยื่นเอาหินก้อนนั้นเนี่ย มาให้ท่านผู้เฒ่าพิสูจน์ให้ผมดูก็วันนั้นท่านผู้เฒ่าก็เอามาเผาก็เป็นอย่างที่ท่านผู้เฒ่าทดลองตั้งแต่ครั้งแรกเป็นเหมือนกันเลยเผาแล้วโอ้จะเดาเงาวับมากแล้วก็มีคลิปหนึ่งที่ผมเอา หินก้อนนั้นที่ท่านผู้เฒ่าเผามาทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องดูลองเข้าไปดูในคลิปช่องอุ๊ชิตับ Channel นะครับใน playlist เครื่องรางของขลังยอดนิยม นี่แหละครับเป็นที่มาที่ไปของ เรื่องเล่าของทองคำดำของท่านผู้เฒ่า วันนี้ผมก็เลย อยากจะมา นำความรู้ตรงนี้เนาะมาเล่าสู่กันฟังแต่ผมไม่รู้ว่าเรื่อง คำว่าทองคำดำนี้ใน วิทยาศาสตร์ในการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์มันเป็นแร่ชนิดอะไรคุณสมบัติอะไรนี่เราไม่รู้อันนี้ก็เรามันเป็นความเชื่อมันเป็นความเชื่อมันเป็นเรื่องเล่า ซึ่งณตอนนี้มันจะมี คนบุคคลหลายๆบุคคลนะที่ว่านซื้อทองคำดำซึ่งที่ผมเคยได้ยินมาล่าสุดนี่ซื้อกันกิโลละ500 ล้านเลยทีเดียว มีการซื้อขายกันจริงๆพี่น้องแต่ว่า เราก็ไม่เคยขายแต่มีคนขอซื้อจริงๆแม้กระทั่งคลิปวิดีโอผมที่ผมทำวิดีโอทำเรื่องราวเกี่ยวกับทองคำดำบางทีล่าสุดผมก็ส่งทองคำดำก้อนนั้นไปพิสูจน์ที่ใต้เขาก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่เราก็ไม่รู้เพราะว่าเรา ไม่รู้ว่าทองคำดำจริงหรือไม่จริงอะไรยังไง มันไม่มีการพิสูจน์เราก็ไม่รู้ว่าในโลกนี้ทองคำดำที่ยังว่านะมัน เป็นยังไงกันแน่คุณสมบัติกันยังไงกันแน่บางคนก็บอกว่าทองคำดำ มันจะออกระยิบระยับระยิบระยับ ระยิบยับมันก็จะมีทั้งระยิบยับ ทั้งออกสีทองแล้วมันไอตัวนี้มันจะนิ่ม ตัวหินมันจะนิ่มนิ่ม เวลาเรา นวดอะไรเงี้ยนวดทำให้เละ ทำให้แบนมันก็จะกลายคืนสภาพเดิมของมัน สมมุติว่าเราเอาไม้มาขูดหรือเอาเหล็กมาขูดขูดปรื๊ดให้มันลึกเข้าไปในเนื้อหินอย่างเงี้ย พอสักพักหนึ่งมันก็จะ ขยับ มาเป็น หินก้อนเดิมแบบนี้ แล้วก็บอกว่าลักษณะทองคำดำนี่มันจะนิ่ม มันจะนิ่ม คือไม่ใช่ว่านิ่มแบบปกเปียกนะพี่น้องคือนิ่มสามารถที่จะ บีบนวดได้อะไรเงี้ยแล้วก็จะมีระยิบระยับ บางคนก็จับแล้วมันก็จะติดไม้ติดมือเป็นระยิบระยับติดไม้ติดมือ บางคนก็บอกว่าจับแล้ว มันก็รู้สึกว่ามือเรามันจะเย็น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 ชาชาเหมือนแบบ แร่อะไรมันทำปฏิกิริยาในมือ บางคนก็บอกว่าเอาแสงไฟมาล่อ เอาแสงไฟมาล่อ ก็คือหลอดไส้ เอาหลอดไส้อะมาเวลาเราเปิด หลอดไส้เสร็จเนาะเปิดหลอดไฟหลอดไส้เราก็เอามาแหย่เอามาใกล้ๆกับทองคำดำมันก็หลอดไฟตัวนี้ มันก็จะเริ่มรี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 แล้วก็ไม่ถึงกระดับพี่น้อง ความสว่างมันจะลดลง มันเหมือนรังสีในก้อนหินเนี่ยกำลังทำปฏิกิริยากับไฟ แล้วทำให้ไฟเนี่ยมันดับลงมันรีลง นี่แหละเป็นที่มาของว่ามันสามารถกันแผ่รังสีได้ นี่ครับ ก็บางคนก็บอกว่าเอาไม้ขีดเอาพี่น้องเอาไม้ขีดเนี่ยมาเรียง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 ไว้สัก15 ถึง 30 นาที แล้วเอาไม้ขีดที่เราเรียงเนี้ยมาจุด กับตัวไม้ขีดอ่ะจุดไปครับไปเรื่อยๆครับสมมติว่าเราเรียงไม้ขีดสัก20-30ก้านนี่แล้วก็จุดไป ก็บอกว่าไม้ขีด ไม่ติดไฟสักอันเลย อันนี้ก็คือเป็นที่ที่ผมพอรู้นะพี่น้องว่าหลักการพิสูจน์ทองคำดำมันมีหลากหลาย แต่ผมไม่รู้จริง ๆ ว่าทองคำดำจริงๆเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง และหลักการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์นี่เป็นยังไง มันเป็นเรื่องเล่ากันมาซึ่งรุ่นต่อรุ่นสำหรับเรื่องราวของผมนี้ผมได้เรื่องราวมาจากท่านผู้เฒ่าที่ ผมนับถือแล้วก็ ท่านผู้เฒ่าที่แบ่งทองคำดำนี้มาให้ผมบูชา วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟัง ส่วนหินก้อนนี้ไม่ใช่ทองคำดำนะพี่น้อง อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดู แต่หินก้อนนี้เป็นหินภูเขาไฟ หินภูเขาไฟที่มีสีดำ ซึ่งหายากเหมือนกันหินภูเขาไฟที่มีสีดำซึ่งหายากเหมือนกัน ปกติหินภูเขาไฟจะออกสีเหลือง ออกโทนสีน้ำตาล สีเหลือง แต่ว่าหินก้อนนี้จะออกสีดำอันนี้ก็ผมก็เก็บได้มาจาก ที่ที่หนึ่งเป็นที่ภูเขาไฟดับร้าง ที่บ้านเกิดเมืองนอนผมนี่เองพอเห็นว่าหินก้อนนี้มันแปลกดี ผมก็เลยเก็บมาไว้แล้วก็บูชามาไว้ตรง ใต้หิ้งพระของเรา เผื่อจะมีโชคมีลาภเผื่อจะดึงทรัพย์ดึงโชคดึงลาภ เข้ามาหาเราบ้าง แต่ดูหินก้อนนี้นะ มันจะเหมือนแบบเศษทองเนี่ยมันจะออก สีทองทองครับพี่น้อง แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันใช่ทองจริงหรือเปล่า แต่เป็นหินภูเขาไฟที่ดับร้างไปแล้ว โอเคครับผม นี่แหละครับ วันนี้อุ๊ชิตับก็มาเล่าเนาะ เป็นเรื่องเล่าของทองคำดำ จากท่านผู้เฒ่าที่ ได้เล่าให้ผมฟังแล้วผมก็จะมาถ่ายทอดเป็นวิดีโอในวันนี้ให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังกัน แล้วก็ท้ายคลิปเมื่อกี้ก็จะเป็นวิธีการตรวจสอบเนาะว่าทองคำดำสามารถพิสูจน์แบบไหนมั่งก็มี 4-5 อย่างที่ผมบอกไปไม่ว่าจะเป็นเอาไม้ขีดมาทดลอง ในเรื่องของความนิ่มในเรื่องของการทำปฏิกิริยากับมือเรื่องของหลอดไฟอะไรเงี้ยลองครับใครมีก็ลองไปพิสูจน์ดูครับส่วนถ้ามีคนมาขอซื้อก็ลองเจรจากับคนที่มาขอซื้อขายกันแล้วกันเรื่องราคาว่าจะแพงแค่ไหนอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเคยได้ยินเยอะที่สุดก็คือกิโลกรัมละ500 บาทวันนี้อุ๊ชิตับ Channel ก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมแล้วก็พ่อแม่พี่น้องไปก่อนก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งถ้าคลิปผมมันมี ความหมายคลิปผม ฟังแล้วมันทำให้พ่อแม่พี่น้องรู้สึกแบบดีรู้สึกสบายใจก็ ฝากกดติดตามให้อุ๊ชิตับ Channel ด้วยวันนี้อุ๊ชิตับ Channel ขออนุญาตลาไปก่อนกับก้อนหินก้อนนี้ครับนี่เป็นก้อนหิน ก้อนหินดำแห่ง เมืองภูเขาไฟอันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ